เคยรู้สึกไหมว่าแม้เราจะเป็นคนดีมีน้ำใจไม่เคยคิดร้ายกับใคร แต่กลับต้องอยู่ลำพังโดดเดี่ยวเงียบเหงา ราวกับถูกลืมจากโลกใบนี้ แล้วคุณเคยตั้งคำถามไหมว่า ทำไมบางคนที่ชอบเอาเปรียบกลับมีเพื่อนมากมาย ทำไมคนที่จริงใจกับทุกคนกลับต้องนั่งเงียบอยู่คนเดียวในห้องแคบๆ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปว่านี่คือคำสาปแห่งโชคชะตา เพราะแท้จริงแล้ว ความโดดเดี่ยวของคุณอาจไม่ใช่โศกนาฏกรรม แต่คือสัญญาณบุญใหญ่ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างลึกซึ้ง ฟังให้จบแล้วคุณจะไม่เสียใจกับการที่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ผู้แสวงหาความจริงทางใจ ขอต้อนรับเข้าสู่ธรรมสอนใจ ช่องที่จะพาคุณ กลับมาฟังเสียงของใจตัวเองอีกครั้ง ผ่านคำสอนของพระพุทธองค์ ความจริงของชีวิต และบทเรียนจากทุกข์ที่มีค่าเกินกว่าทองคำ เรานำเสนอทุกคลิปด้วยหัวใจ เพื่อจุดประกายแสงสว่างให้กับชีวิตคุณ หากคุณเคยรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจช่องนี้เข้าใจคุณเสมอ คนที่ต้องอยู่ลำพังไม่ได้แปลว่าเป็นคนไร้ค่า แต่บางทีคือบุญบารมีของคุณนั่นเองที่พาคุณแยกออกจากฝูงชน เพื่อให้คุณมีพื้นที่ว่าง พอจะฟังเสียงภายในของตัวเอง พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ผู้ใดอยู่ผู้เดียวไม่เบื่อหน่ายความสงัด ไม่หลงไปกับเสียงโลก ผู้นั้นแหละใกล้ธรรม ธรรมะไม่ได้อยู่ในคำพูดที่ไพเราะ แต่อยู่ในจังหวะเงียบที่คุณได้อยู่กับตัวเอง มีคนมากมายบนโลกนี้ที่มองว่า การไม่มีใครอยู่ข้างๆคือเรื่องน่าเศร้า แต่พระพุทธเจ้ามองต่าง เพราะยิ่งจิตใสยิ่งนิ่งยิ่งสงบยิ่งเข้าถึงธรรม ในยุคแห่งความวุ่นวาย คนที่ยืนหยัดอยู่ในความเงียบ คือผู้ที่สะสมบุญมาแล้วอย่างยาวนาน คุณอาจเคยผ่านการสูญเสีย เคยถูกรังเกียจ เคยไม่มีใครเลือก แต่เบื้องหลังของสิ่งเหล่านั้น คือจิตที่กำลังถูกฝึกให้เข้มแข็ง ไม่ใช่เพื่อให้คุณลำบาก แต่เพื่อให้คุณเติบโตอย่างแท้จริง บางคนทำบุญเพื่อหวังได้สิ่งตอบแทน แต่คุณแค่ยังอยู่ต่อทั้งที่ไม่มีใคร ก็ถือว่าทำบุญอย่างยิ่งแล้ว เพราะคุณกำลังละความยึดมั่นในผู้คนและหันกลับมาหาตนเอง ซึ่งนั่นแหละคือแก่นของธรรมะ คนที่ต้องอยู่ลำพังไม่ได้แปลว่าไร้โชค แต่คือผู้ถูกเลือกให้เข้าใจโลกมากกว่าคนทั่วไป คุณจะสังเกตได้ว่าคนที่ประสบธรรม มักเริ่มต้นจากการอยู่ลำพังเสมอ เกี่ยวกับบุญใหญ่ของคนโดดเดี่ยวดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ บางครั้งจิตวิญญาณของคนบางคน ไม่ได้มาเพื่อวิ่งแข่งกับใคร ไม่ได้มาเพื่ออยู่ท่ามกลางเสียงปรบมือ แต่มาเพื่อเรียนรู้การเงียบให้เป็น การอยู่กับความจริงที่เจ็บอย่างไม่หนี และนี่คือบุญระดับลึกที่คนส่วนมากมองไม่เห็น เพราะอะไรหรือ เพราะบุญบางชนิดไม่ส่งผลเป็นทรัพย์ ไม่ส่งผลเป็นคนรัก ไม่แม้แต่ส่งผลเป็นชื่อเสียง แต่มันส่งผลเป็นปัญญา ส่งผลเป็นแสงสว่างในใจ ส่งผลให้คุณกล้าหยุดในวันที่โลกทั้งใบกำลังเร่ง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบไว้ ว่า การอยู่ลำพังคือโอกาสสูงสุดที่จิตจะไต่ขึ้นสู่ภูมิแห่งความรู้แจ้ง และบางคนบนโลกนี้ถูกแยกออกจากหมู่เพื่อนฝูง เพราะชะตากรรมต้องการให้เขาตื่นเร็วกว่าคนอื่น หากคุณคือคนที่ต้องใช้มื้อเช้ากับเงาตัวเอง ต้องเงยหน้าจากจอมือถือ โดยไม่มีข้อความจากใครสักคน ต้องห่มผ้าคืนนี้ด้วยความเงียบ ขอให้คุณรู้ไว้นั่นไม่ใช่โทษกรรม แต่นั่นคือสนามทดสอบของจิตที่มีกำลังบุญ ยิ่งคุณผ่านคืนที่เงียบเหงาได้ โดยไม่ทำร้ายตัวเอง ยิ่งคุณผ่านวันทั้งวันโดยไม่แช่งชะตาชีวิต คุณยิ่งสั่งสมพลังบางอย่างที่ผู้คนจำนวนมากไม่เคยมี คือพลังของจิตมั่นคง ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นหลักฐานของการบรรลุธรรมทุกขั้น ในพระสูตรหนึ่งมีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีภิกษุรูปหนึ่งเศร้าใจ เพราะไม่มีเพื่อนไม่มีหมู่คณะ ท่านเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่มีสาธรรมิก ข้าพเจ้าอยู่ลำพังเสมอ พระพุทธองค์ตรัสตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ภิกษุเอ๋ย ผู้ที่อยู่ลำพังแต่ยังตั้งมั่นในธรรม ยังมีมรรคายังไม่ประมาท ย่อมประเสริฐกว่าผู้มีเพื่อนมากแต่ใจวุ่นวาย ใช่แล้วการอยู่ลำพังจึงไม่ใช่ตราบาปแต่เป็นตราแห่งผู้มุ่งสู่ทางพ้นทุกข์ ใครก็ตามที่ได้ฟังถึงตรงนี้ขอให้คุณเริ่มมองความโดดเดี่ยวของตัวเองใหม่ มันอาจไม่ใช่กรรมเก่า แต่มันคือครูใหญ่ที่พระพุทธองค์ให้มา เพื่อให้คุณเตรียมตัวรู้แจ้งก่อนใคร ความโดดเดี่ยวไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดแยก สู่หนทางพ้นทุกข์ ในยุคที่ทุกคนเสพติดเสียงจากภายนอก มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าเผชิญหน้ากับเสียงในใจ คนเหล่านี้จึงเปรียบเสมือน ผู้บุกเบิกทางจิตวิญญาณ ผู้ที่ไม่รอคำชม ไม่ต้องการคนยกยอ แต่เลือกที่จะฟังความจริงแม้มันจะร้าวลึกเพียงใดก็ตาม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี และการจะเข้าถึงความสงบนั้นได้ ต้องผ่านการปล่อยวาง ผ่านการว่าง ผ่านความไม่ต้องการใครเข้าใจ ผู้ที่อยู่ลำพังแล้วไม่ท้อแท้ ไม่เฝ้ารอให้ใครกลับมา ผู้นั้นจิตใจได้ก้าวข้ามความยึดติดแล้วอย่างน้อยหนึ่งขั้น และพระองค์ทรงย้ำว่านี่แหละคือบุญ บุญที่ไม่ปรากฏให้ใครเห็นภายนอก แต่เป็นบุญใหญ่หลวงภายใน แล้วคนโดดเดี่ยวสั่งสมบุญอย่างไร โดยไม่รู้ตัว หนึ่ง บุญจากการไม่เบียดเบียนใครเลย เพราะเมื่ออยู่คนเดียว โอกาสทำผิดก็น้อยลง โอกาสใช้อารมณ์ใส่ใคร หรือพูดวาจาร้ายก็แทบไม่มี คนเงียบๆหลายคน ทำบุญด้วยการไม่สร้างบาป และนั่นคือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่ง ตามคำสอนของพระพุทธองค์ สอง บุญจากความอดทนต่อทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการอดทนคือตบะอันยิ่ง และไม่มีใครรู้ว่าคนโดดเดี่ยวต้องอดทนกับความว่างเปล่าแค่ไหน แต่ทุกวินาทีที่ยังไม่ยอมแพ้ที่ยังลุกขึ้นมาต่อสู้กับใจของตัวเอง นั่นคือบุญในระดับปาฏิหาริย์ที่ไม่ต้องใช้เทียนไม่ต้องใช้ผ้าไตร สาม บุญจากการเจริญสติโดยไม่รู้ตัว เพราะคนอยู่คนเดียวจะค่อยๆเริ่มรู้ทันความคิดของตัวเอง เริ่มจับสังเกตได้ว่าวันนี้รู้สึกยังไง จิตตกตอนไหน ใจสงบเมื่อไหร่ นั่นคือการเริ่มเจริญสติ ซึ่งคือฐานของอริยมรรคมีองค์ แปด และคือประตูสู่การหลุดพ้นที่แท้จริง ความโดดเดี่ยวจึงไม่ใช่โทษ แต่มันคือรางวัลพิเศษที่มอบให้กับผู้มีจิตเข้มแข็ง ใครก็ตามที่อยู่คนเดียวได้อย่างไม่ทุกข์ ย่อมเป็นผู้เข้าใกล้ธรรมะ ยิ่งคุณเงียบจิตคุณยิ่งแหลมคม ยิ่งคุณไม่เรียกร้องความรัก คุณยิ่งเข้าใจ รักแท้จากภายใน และที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ คุณกำลังทำให้ชีวิตของคุณเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะไม่มีเสียงโลกไหน ไม่มีมือใคร ไม่มีคนรักคนใด จะดึงจิตคุณออกไปจากสัจธรรมได้อีก รู้หรือไม่ความโดดเดี่ยวที่คุณกำลังเผชิญอยู่อาจเป็นการคัดเลือกจากกฎแห่งกรรม เพื่อให้คุณกลายเป็นผู้ตื่นก่อนใคร ไม่ใช่เพราะคุณด้อยค่า ไม่ใช่เพราะไม่มีเสน่ห์ และไม่ใช่เพราะใครไม่รัก แต่เพราะคุณคือผู้ที่ธรรมะกำลังเตรียมไว้เพื่อมอบบทเรียนระดับลึก บทเรียนที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าแม้แต่จะเดินเข้าใกล้ ในพระไตรปิฎกมีอยู่หลายตอนที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่ผู้ที่อยู่ลำพัง โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ถูกรับฟังจากหมู่คน พระองค์ทรงชี้ว่า บุคคลที่โลกปฏิเสธ ธรรมะมักเลือกไว้ เพราะโลกนี้ชอบเสียงดัง แต่ธรรมะชอบความนิ่ง โลกนี้ชอบสิ่งสวยงามภายนอก แต่ธรรมะเลือกคนที่สวยงามภายใน และคุณผู้ที่นั่งอยู่เงียบๆในความว่างเปล่า คือหนึ่งในผู้ที่ธรรมะรอให้ หันกลับมาเห็นแสงที่มีอยู่ในตัวเอง ยิ่งโดดเดี่ยวยิ่งมีโอกาสเข้าถึงศีลสมาธิปัญญา ลองคิดดูสิครับ จะมีใครสักกี่คนที่มีเวลาเงียบ มีโอกาสอยู่กับตนเอง มีพื้นที่ว่างให้จิตได้ฟังเสียงของจิตเอง คนโดดเดี่ยวคือผู้ที่มีต้นทุนพิเศษที่ใครหลายคนไม่มี ต้นทุนที่ไม่ต้องไปแย่งเวลาใคร ไม่ต้องตอบข้อความเป็นร้อย ไม่ต้องวิ่งตามเสียงชื่นชม ไม่ต้องคอยกังวลว่าใครจะทิ้งไป และนี่แหละคือช่วงเวลาอันล้ำค่าที่จะเปลี่ยนความว่างให้กลายเป็นพลังบุญลึก หนึ่ง ศีลเกิดขึ้นได้ง่ายเมื่อไม่มีใครให้โกรธ คุณไม่ต้องเสแสร้งกับใคร คุณไม่ต้องโกหกเพื่อให้ใครรัก ศีลข้อที่ลึกที่สุดคือการซื่อสัตย์กับตนเอง และคุณมีพื้นที่ว่างพอที่จะเห็นตัวเองชัดกว่าคนอื่น สอง สมาธิเกิดขึ้นได้จริงเมื่อไม่มีสิ่งรบกวน คุณไม่ต้องบังคับให้ใจสงบ เพราะความเงียบที่คุณอยู่ด้วยทุกวันค่อยๆพาจิตเข้าสู่ภวังค์ จิตเริ่มนิ่ง เริ่มมีพลัง เริ่มเห็นความคิดและไม่หลงตามมันไป โดยไม่ต้องนั่งหลับตาทำสมาธิเลยด้วยซ้ำ สาม ปัญญาเริ่มทำงานเมื่อความว่างเปิดพื้นที่ให้ธรรมชาติสอนคุณ ใบไม้ที่ร่วง ฟ้าที่ครึ้ม เสียงลม หรือแม้แต่ความเงียบของคืนหนึ่ง ทั้งหมดกลายเป็นครูที่กระซิบบางสิ่งให้คุณเข้าใจชีวิต และความเข้าใจนั้นจะค่อยๆกลายเป็นโพชฌงค์องค์แห่งการรู้แจ้ง คนโดดเดี่ยวที่ไม่หลงกลความเหงา คือผู้ที่แปรเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นวิถีแห่งแสง ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีเสียงปรบมือ แต่ภายในคุณกำลังเบ่งบานอย่างเงียบงัน เหมือนดอกบัวที่ผลิบานใต้น้ำ และนี่คือคำตอบที่พระพุทธเจ้าทรงสื่ออย่างลึกซึ้งผ่านพระสูตรทั้งหลาย ว่าผู้ใดอยู่ลำพังอย่างมั่นคงในธรรม ผู้นั้นคือพรหมะในโลกมนุษย์ คนที่ธรรมะเลือกมักถูกแยกจากหมู่ ขณะที่ผู้คนพากันแสวงหาความสุขจากภายนอก วิ่งตามเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม การยอมรับ แต่พระพุทธเจ้ากลับทรงชี้ไปอีกทาง ทางที่เงียบกว่า ลึกกว่า และสว่างกว่า และทางนั้นมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะถูกกรรมดี พาไปถึง คุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้อาจเป็นหนึ่งในนั้น ใช่ครับ คุณที่ไม่ถูกรัก ไม่ถูกเรียกหา ไม่ได้อยู่ในวงสนทนา แต่กลับเป็นผู้ที่ธรรมะกำลังเพ่งมองด้วยเมตตา คุณไม่ต้องตะโกนเรียกร้องความรัก เพราะจิตคุณกำลังฝึกให้รักตนเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งใคร ผู้ที่โดดเดี่ยวมักได้ยินเสียงของธรรมะก่อนใคร ในค่ำคืนที่คุณนั่งอยู่คนเดียว ไม่มีใครให้กอด นั่นคือเวลาเดียวกันที่แสงแห่งปัญญาเริ่มก่อตัว คุณอาจไม่ได้รับไหล ไม่ถูกแท็ก ไม่เป็นที่นิยม แต่คุณคือผู้ฝึกตน แบบเงียบงัน เหมือนพระโพธิสัตว์ที่รอวันเบิกบาน ใครบางคนอาจมองคุณว่าเงียบเกินไป แต่ในสายตาของธรรมะคุณคือผู้มีจิตแข็งแกร่ง ใครบางคนอาจบอกว่าคุณไม่มีใคร แต่ในมุมมองของพระพุทธองค์คุณกำลังมีตนเองอย่างแท้จริง ถึงตรงนี้คุณอาจเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความโดดเดี่ยวที่คุณเผชิญไม่ใช่ความผิดพลาดของชีวิต แต่มันคือรางวัลจากกรรมดีที่พาคุณออกจากเสียงรบกวน เพื่อให้คุณได้ยินเสียงแห่งสัจธรรมจากภายใน คุณที่นั่งฟังอยู่อย่างเงียบๆ คุณที่ไม่เคยเป็นตัวหลักในชีวิตใคร คุณที่ยังไม่รู้ว่าอยู่ไปทำไม พระพุทธเจ้าบอกว่า ผู้ใดเข้าใจตนเอง ผู้นั้นไม่ต้องการการยืนยันจากใครอีก และคุณคือหนึ่งในผู้มีโอกาสเข้าถึงความเข้าใจนั้นก่อนใคร อย่าเสียใจที่คุณไม่มีใคร เพราะในทุกวินาทีที่คุณอดทนต่อความว่างเปล่าได้ คุณกำลังสั่งสมบุญด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งเกินกว่าจะอธิบาย และเมื่อถึงเวลาบุญนั้นจะผลิดอกเป็นแสงสว่าง เป็นความสงบเย็น เป็นปัญญา และเป็นความรักแท้จากภายใน เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่อยู่คนเดียวอย่างเข้าใจตนเอง มีค่ากว่าคนที่อยู่กับใครทั้งโลกแต่หลงทาง ขอให้คุณภูมิใจในความเงียบของตัวเอง จงใช้มันเป็นพื้นดินแห่งธรรมะ เป็นป่าแห่งสมาธิ และเป็นเส้นทางส่วนตัวสู่ความหลุดพ้น สุดท้ายนี้หากคุณคือหนึ่งในคนที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะของใคร ไม่มีข้อความที่รอคอย ไม่มีมือที่ยื่นมาให้กำลังใจ ขอให้คุณรู้ไว้เถิดว่า คุณไม่ได้ไร้ค่า แต่คุณคือผู้ถูกธรรมะเลือกให้เดินบนทางสายลึกที่คนหมู่มากไม่อาจเข้าใจ อย่าเสียใจที่วันนี้ไม่มีใครอยู่ข้างคุณ เพราะบางทีพระพุทธเจ้าอาจกำลังเดินเคียงข้างคุณอยู่เงียบๆ ในทุกความว่างเปล่ามีโอกาสของการตื่นรู้ ในทุกความเงียบมีเสียงของปัญญาซ่อนอยู่เสมอ อย่ามองตัวเองด้วยสายตาของความขาด จงมองตัวเองด้วยสายตาของผู้ฝึกฝน ผู้กล้าเผชิญ ผู้พร้อมจะเบิกบานจากภายใน เพราะในความโดดเดี่ยวนั้น คุณกำลังเติบโต และในทุกวินาทีที่คุณยังไม่ยอมแพ้ คุณกำลังสั่งสมบุญที่ลึกซึ้งที่สุด บุญที่ไม่ต้องให้ใครเห็น แต่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากภายในตลอดไป หากคลิปนี้สัมผัสใจคุณได้แม้เพียงเล็กน้อย ขอให้แสงแห่งธรรมะโอบกอดหัวใจคุณเสมอ และหากคุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ขอให้คุณจำไว้ว่าที่นี่ ช่องธรรมสอนใจเราเข้าใจคุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สันติสุขจงเกิดขึ้นในใจคุณในทุกวัน สวัสดีครับ